เราเป็นประชาชนคนธรรมดาจงทำความเข้าใจให้ชัดเจนถึงแม้ว่าใครจะขึ้นเป็นองค์รัชทายาทในปัจจุบันนี้มีเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติซึ่งมีพระราชอิสริยยศเป็นพระเจ้าลูกยาเธอและเมื่อแรกประสูติก็มีพระเจ้าวรวงศ์เธอโดยชาติกำเนิดมาตั้งแต่ต้น เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเทพมนตรีลิมปะพยอมนักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์และนักเทววิทยาโพสต์ข้อความหัวข้อท่านอ้นเป็นแค่สามัญชนในปัจจุบันโดยมีรายละเอียดดังนี้ ลำดับการสืบสันตติวงศ์ของจักรีบรมราชวงศ์เป็นมาอย่างถูกต้องโดยลำดับและเฉพาะสายสกุลมหิดลนั้นก็เป็นไปตามกฎมนเทียนบานและกฎหมายที่เกี่ยวข้องมาจนถึงพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบขึ้นครองราชสมบัติในพระราชสถานะองค์รัชทายาทที่ถูกต้องและมีพระอิสริยยศสูงสุด เช่นเดียวกันกับสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารที่มีพระอิสริยยศสูงกว่าพระเจ้าลูกเธอทั้งปวงจึงทรงดำรงพระราชสถานะว่าที่องค์รัชทายาทซึ่งน่าจะสถาปนาพระองค์ท่านภายหลังจากทรงผนวดและจนลาสิกขาแล้วณวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหาร อีกทั้งพระราชมารดาของพระองค์ท่านคือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาก็ได้รับการสถาปนาพระอิสริยยศจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและแม้ภายหลังจะทรงลาออกจากพระอิสริยยศแต่ก็ยังดำรงตำแหน่งท่านผู้หญิงในปัจจุบัน ส่วนท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์ซึ่งแต่เดิมมียศเป็นหม่อมเจ้าโดยชาติกำเนิดแต่ปัจจุบันท่านกลับไปเป็นสามัญชนมิได้ดำรงยศเป็นหม่อมเจ้าอีกต่อไปจึงมีวัดปฏิบัติแตกต่างจากพระราชโอรสและพระราชธิดาของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ดังนั้นเราเป็นประชาชนคนธรรมดาจงทำความเข้าใจให้ชัดเจนถ้าแม้ว่าใครจะขึ้นเป็นองค์รัชทายาทในปัจจุบันนี้มีเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติซึ่งมีทั้งพระราชอิสริยยศเป็นพระเจ้าลูกยาเธอและเมื่อแรกประสูติก็เป็นพระเจ้าวรวงศ์เธอโดยชาติกำเนิดมาตั้งแต่ต้น คำลวงความคิดอันเลอะเทอะที่ถูกหว่านล้อมไปด้วยถ้อยคำต่างๆจึงไม่อาจจะหนีความจริงไปได้ดังนั้นเราเป็นประชาชนคนธรรมดาจึงสมควรที่จะศึกษาหาความรู้ให้กระจ่างแจ้งจะได้เข้าใจและไม่สับสนทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีที่มาที่ไปแต่ที่มาที่ไปนั้นจะต้องถูกรับรองและถูกคำนึงถึงโบราณราชประเพณีและกฎมนเทียนบานที่ตราขึ้นมาก่อนใครในปัจจุบันนี้ ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์หลังได้รับบัตรประจำตัวประชาชนและหนังสือเดินทางไทยแล้วโดยอดีตท่านชายอ้นมีความตั้งใจจะย้ายกลับมาอยู่ประเทศไทยเป็นการถาวรหลังพำนักอยู่ที่สหรัฐอเมริกามานานเกือบสามทศวรรษ ก่อนหน้านี้ท่านอ้นได้ใช้หนังสือเดินทางของไทยในการเยือนประเทศบ้านเกิดครั้งที่สามตลอดเจ็ดเดือนที่ผ่านมาหลังจากที่ก่อนหน้านี้ใช้หนังสือเดินทางของสหรัฐอเมริกาทั้งนี้ได้ให้สัมภาษณ์ว่าการมาเยือนบ้านเกิดครั้งนี้มาแบบส่วนตัวและไม่มีอะไรแอบแฝงใดๆเป็นพิเศษ หลังจากที่ได้กลับมาเยือนบ้านเกิดครั้งแรกในรอบหลายปีเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เกิดกระแสฮือฮาและเริ่มมีการตั้งประเด็นกันในสังคมออนไลน์ว่าด้วยการสืบราชสันตติวงศ์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังมิได้สถาปนาพระราชทายาทนับตั้งแต่เสด็จทรงขึ้นครองราชย์เมื่อปี สองพันสิบหก ท่านอ้นได้กลับมาด้วยจังหวะที่ดูเหมาะเจาะหลังจากที่สมเด็จเจ้าฟ้าพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ผู้ซึ่งประชาชนจำนวนไม่น้อยเห็นพ้องต้องกันว่ามีความเหมาะสมที่จะเป็นพระราชทายาทราชนารีกลับทรงพระประชวรกระทันหันด้วยพระอาการทางพระหทัยเมื่อปลายเดือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวเน็ตจึงได้ตั้งประเด็นเรื่องของการสืบสันตติวงศ์ในอนาคตว่าจะเป็นเช่นไรแม้มีคนอีกจำนวนไม่น้อยได้เห็นว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและถือเป็นการก้าวก่ายพระบรมราชวินิจฉัยและอาจนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์ที่ขัดต่อกฎหมายคุ้มครองพระมหากษัตริย์ว่าด้วยการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพทั้งนี้ไม่เคยมีความเห็นใดๆจากทางสำนักพระราชวังต่อการกลับมาของอดีตท่านชายเลย ท่านอ้นจึงได้มีโอกาสเปิดใจกับสำนักข่าวบางกอกโพสต์ว่ากลับมาบ้านเกิดด้วยความตั้งใจของตนเองไม่มีใครบอกให้ผมกลับมาและไม่ได้กลับมาเป็นตัวแทนใครทั้งนั้นผมไม่อยากแข่งอะไรกับใครด้วยผมเองไม่มีแบ็คไม่มีอำนาจไปสู้กับใคร ทั้งนี้ท่านอ้นมีความสนใจที่จะย้ายมาพำนักที่ประเทศไทยเป็นการถาวร หากแต่ยังมีหลายอย่างที่อาจต้องไตร่ตรองสำหรับการย้ายออกจากสหรัฐอเมริกา เช่น เรื่องการงานที่ทำงานเป็นนักกฎหมายในนิวยอร์กและฟลอริดามานานกว่า สิบห้า ปี และปัจจุบันทำงานในตำแหน่งที่ปรึกษาทางกฎหมายให้กับบริษัทแห่งหนึ่ง โดยมีแผนที่จะเปิดบริษัทให้คำปรึกษาทางกฎหมายสำหรับชาวต่างประเทศที่ตั้งใจจะลงทุนธุรกิจในประเทศไทย ท่านอ้นมีแผนจะพำนักอยู่ในประเทศไทยจนถึงหลังช่วงเทศกาลสงกรานต์ หากแต่การมาเยือนบ้านเกิดของท่านอ้นยังเป็นที่สนใจของสื่อและประชาชนอยู่เสมอในฐานะหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์คนหนึ่ง จนนำไปสู่การคาดการณ์ต่างๆนานา เรื่องในอนาคตล้วนแต่อยู่ในการคาดเดาไปต่างๆนานาเท่านั้น ตราบใดที่ท่านอ้นยังอยู่ในสถานะพลเรือน จากที่ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าเป็นเพียงคนธรรมดาไม่มีอำนาจอะไรไปสู้กับใคร และมิได้มาเป็นตัวแทนใคร อีกทั้งมีความคิดที่จะพำนักในไทยถาวรในอนาคต แต่กระนั้นยังเป็นสิ่งที่หลายคนสงสัยและติดตามกันมาตั้งแต่การกลับมาครั้งแรกว่าทุกอย่างเหมาะเจาะเกินไปที่พอดีกับช่วงเวลาที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระองค์ใหญ่ทรงพระประชวรหนัก จึงเกิดคำถามและข้อกังขาในสังคมออนไลน์ว่าการกลับมาของท่านอ้นไม่มีสิ่งใดแอบแฝงจริงๆหรือไม่ สิ่งนี้จึงเป็นประเด็นต่อไปอีกว่าความเคลื่อนไหวของพระราชโอรสอยู่ในสายพระเนตรพระกรรณทูลกระหม่อมพ่อมากน้อยเพียงใด เป็นสิ่งที่บุคคลภายนอกไม่อาจล่วงรู้ได้เกี่ยวกับความเป็นไประหว่างพ่อกับลูก และแน่นอนไม่มีทางได้รับความเห็นใจใดๆจากสำนักพระราชวังว่าด้วยเรื่องราวส่วนพระองค์เช่นกัน หากเวลานั้นมาถึงท่านอ้นจะได้รับการต้อนรับขับสู้